การแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 7 คนรายการเมืองไทยมาดามคัพ 2025 และ 2026 นะครับเดินทางเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายครับหลังจากมีการจับฉลากแบ่งสายรอบชิงแชมป์รอบประเทศนะครับครบทั้ง 24 ทีมเป็นที่เรียบร้อยครับภายใต้รูปแบบการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น 6 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีมนะครับแล้วก็จะเอาแชมป์กลุ่มทั้ง 6 กลุ่มพร้อมด้วยรองแชมป์ที่มีผลงานที่ดีที่สุด 2 ทีมนะครับผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไป สำหรับรายการเมืองไทยมาดามคัพนะครับปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 4 ครับมีทีมเยาวชนผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศมากถึง 153 ทีมครับแบ่งการแข่งขันในรอบคัดเลือกออกเป็น 10 โซนนะครับก่อนที่จะคัดเหลือ 24 ทีมสุดท้ายเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประเทศครับ ผลการจับฉลากปรากฏว่าในกลุ่ม A นะครับนำโดยแชมป์เก่าครับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับร่วมสายกับโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์นครสวรรค์นะครับโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมและโรงเรียนเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชขณะที่กลุ่ม B ครับประกอบด้วยโรงเรียนดารุณีราชบุรีครับโรงเรียนคำเจริญวิทยาคมสมาคมกีฬาจังหวัดนราธิวาสนะครับโรงเรียนวิเชียรกลิ่นสุคนอุปถัมภ์ ขณะที่กลุ่ม C ครับถือว่าเป็นอีกสายที่น่าจับตามองนะครับเมื่อโรงเรียนหมอนทองวิทยาครับจะต้องอยู่ร่วมสายกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรวมถึงโรงเรียนสามโคกอบจ.ปทุมธานีครับและโรงเรียนนวมินทราชูทิศบดินทร์เดชา ด้านกลุ่ม D ครับมีโรงเรียนบ้านคลองมือไซนะครับโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นและสมาคมกีฬาจังหวัดหนองบัวลำพู กลุ่ม E ครับประกอบด้วยโรงเรียนธรรมสาธิตโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่นะครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดยะลาครับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดกระบี่ กลุ่ม F ครับประกอบด้วยโรงเรียนวัดสุทธิวรารามโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์โรงเรียนประสาทวิทยาคารและโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยร่วมทำการชิงชัย การแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มไปจนถึงรอบรองชนะเลิศนะครับจะจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 17-20 กุมภาพันธ์นี้ครับที่สนามฟุตบอลศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก่อนที่จะแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะครับในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ครับจะไปแข่งขันกันที่สนามแพสสเตเดียมของสโมสรการท่าเรือ FC ครับเพื่อเฟ้นหาแชมป์ในระดับเยาวชนนะครับของฤดูกาลนี้ครับแล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์ในปีที่ 4 นะครับของรายการเมืองไทยมาดามคัพครับ รอบคัดเลือกทั่วประเทศจัดการแข่งขันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ 17 กุมภาพันธ์นี้ครับกับรอบชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
หลังๆก็จะเห็นเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลที่ให้ความสำคัญกับเด็กเยาวชนกันมากขึ้นนะเผลอๆเราอาจจะได้เห็นดาวดวงใหม่ในการแข่งขันในรายการแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ครับผม ครับ